มันไม่ใช่นิสัยผมแล้ว เออ
ป้ายยาเนี่ยประจำ โฆษณาเกินจริงก็ถือว่าหล่อครับ ไม่เคยเดือดร้อน ถึงจะรู้ว่าส่งมาง่าย
นี่หมอ มันอยู่ในต้นทูบตายไอ้ต้นเนี่ยครับต้นทูบแต่ไอ้ต้น ผือแต่ตายเนี่ยครับ ชะโดอะ
ตัวเป็นไงครับ
ให้ตีไปเดี๋ยวก็รู้มันตามมาให้ดูเลยแหละ โอ้โหโอ้โหจ่อจ่อเข้าปากแล้วสมนาอุ้ยอุ้ยอุ้ย
ไหนอ่ะ
ไอ้เฮ้ยตบ
ฝั่งนู้นเหรอพี่
โอ้แม่งตบไปแล้วของกูอ่ะ หุย
อุ้ยอะไรอ่ะ
แม่งใหญ่จริงว่ะ กระสูบใช่ไหม เฮ้ยกระสูบขีด กระสูบขีดกระสูบขีด เดี๋ยวก่อนผมตีไปแล้วอะ
อยู่ในกอเลยอ่ะ
ดึงมาดึงมาไหนมันติดแล้วไม่หลุดหรอก
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมพายเรือให้แป๊บนึง
มาเลยมาเลยปั๊มมาเลย ผมน้าเขาถ่ายโหดครับไม่เป็นไรหรอกไม่หลุดหรอก มาขนาดนี้แล้วช่างมันเถอะ กระสูบขีดกระสูบขีด อ่า เฮ้ย อะไรวะ
ปากฉีก ครับ
ไม่ใช่
อะไร
ไม่รู้
ไปไหน
ข่าวๆวันนี้ไม่รู้อะไรติดมาเนี่ย ไข่อ๋อไอ้สัตว์ ไข่ไข่ปลาหมึกก็วะ
โอ้ย
ไข่อะไรไม่รู้ นี่ครับ สุครีด กัดซิงกิ้งห้าจุดห้าสี ทองหลังอ่าเรียบร้อยกูเกี่ยวนั่นไปแล้ว ทองหลังส้ม
อยากได้เหมือนเขา
อ้าวไหนครีมอ่ะ กระสูบขีดมาจากไหนอ่ะ
ไม่รู้
ยังไม่ได้เข้าหมายกระสูบขีดได้ซะแล้ว อะไรวะ โอ้ย
ไปไงอะพี่
เรื่อยๆเรื่อยไปก่อน
ปลามาถึงคาดครับ
ไม่พูด
ปลามาถึงคราด สมมติปลาสลายยังไม่หลุดเลย เบ็ดก็ดีคอยด้วยนะ <laughs>
ดานะ ธรรมดานะ
เบ็ดก็ดีคอยด้วยนะ ไม่ง้างไม่หลุดเว้ยแปลกว่ะ
โอ้
หัวกอหมอมันขึ้นเมื่อกี้เนี่ย หมอหมอกูปล่อยปลาอีกแล้วกูเห็นเมื่อกี้นะเห็นแวบๆเลยแหละ ว่าหมอปล่อยปลาอีกแล้ว อุ้ยนี่อะไรยกข้ามมองเหรอ ไปนะวินไปดิ ไหนวะเนี่ย
อะไรวะ ไม่จะแม่นเลย
เอาก่อนค่อยๆค่อยๆ
คนละคนละคนละเล่นเลย
เล่นใครอะ เล่นกันเองแล้ว
ปล่อยเลย จับไปโยนทางเขา
นวินก็โดนเหรอ บอกแล้วเมื่อกี้มันขึ้นอยู่ข้างบนข้างหน้านี่แหละหน้ากอนี่
เปิดแล้วตีทัน
หมดแล้วนวินได้ปลาเนี่ยหมดกอหมดฝูงทันทีเลยอ่ะ เชื่อผมดิ
ผมนี่จบแล้วนะ
จบแล้ว
ย้ายย้ายย้ายเลยย้ายเลยหมายนี้จบแล้ว
ไม่ต้องตีแล้วจบแล้วนวินได้แล้วเนี่ย
โอ้ยให้กูปลดง่ายๆเหมือนชาวบ้านเขามั่ง
อ๋อมันกินอร่อยไงกินแซ่บ กินลึก แล้วกูแล้วแม่งเรื่องจริงอ่ะ เงียบเลยนะวิน ชัดเลยสี่ตัวฝูงนี้ได้สี่สี่คน เฮ้ยอะไรวะวงนะอุ้ยนี่อุ้ย มันแทงมันแม่งแทงเหยื่อเสีย แม่งแทงเหยื่อเสียทรงเลย ตัวใหญ่อย่างผมแม่งเกือบสามโลเมื่อกี้เนี่ย ขี่จุด จุดไซส์จุดไซส์สามโลอ่ะเมื่อกี้นี้แม่งตบ
เกือบผีเนี่ยเอา
ไปแล้ววะ ไปแล้ว ไหลไปข้างนอกนี่แหละ ขยับไปเรื่อยๆแล้ว ตรงนู้นตรงกลางที่เราไหลออกไปข้างนอก เอาเลยครับรีบๆนะครับ อ่าจบไปหนึ่ง
เต็งว่ะ
เริ่มเดินแล้ว ไม่ แต่นี้หน้าร่องชอบติดเอง
มันต้องขายลอกครับ เปลี่ยนลอกใหม่ หยุดหยุดหยุด ไม่อะ หน่วยเปล่าเนี่ยก็บอกแล้วตรงนู้นไม่ขึ้นใหญ่กว่าอีกขึ้นน้ำบานเลยตรงนั้นน่ะ พอเห็นมันตั้งแต่ตรงนู้นแล้ว ตรงนี้มันจะขึ้นมากินหรือเปล่าแค่นั้นถ้าไม่มีตรงนี้ก็ตรงนั้นแหละ เขาได้แค่สองที่แค่นั้นแหละ
ตรงนี้ตรง ขึ้นเลยตรงนี้
มันกระสบจุดเล็กมันตกมันตกกระสบขีด
เป็นคนที่แล้ว
อืม อุ้ยหลุด
โหยหาความรักความเมตตา หิวความศรัทธา
สัตว์เอ้ยตัวนี้ ง้าง <laughs> ง้าง ตัวนี้ง้างใหญ่ด้วยไอ้สัตว์สามโลกว่า
สามโลกว่า
ห่างเลยอุ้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 ย
น้าอยู่ไหน
เอาละมาเลยมาเลยเก็บมาแล้ว ทำไมต้องกินผมก็ไม่กินคนอื่นมั่งอ่ะ น่าจะเกี่ยวว่ะตรงเนี้ยแม่งแถ ผมก็ปล่อยจมผมก็ยกขึ้นมามันก็กินนั่นแหละครับ
ถ้าไม่โดนมันจะ
ผมแม่งไม่ใหญ่ก็เกี่ยวตัวเนี้ย แถแปลกๆเนี่ย ไซส์ไหนก็ยังไม่เห็นตัวเลยนะเนี่ย ไซส์ไหนยังไม่เห็นตัวเลยนะครับคุณหมอ อาจจะตัวเล็กและเกี่ยวก็ได้ ไอ้เหี้ยแล้วมันไปละสวรรค์ละทีเนี้ย สวรรค์ลำไรแล้วกู ถ้าเข้าปากมันน่าจะแปดง่ายขนาดนี้ อยู่ตัวเดียวโดดโดด ตีถูกที่ครับตีถูกที่ลงไปเคาะขึ้นมามันก็กินอะ ผมไม่ทำอะไรเหมือนกันนะผมตีถูกที่เองอะ แต่แม่ง
ปลา ปลาได้เหรอหิน
ปลาหรือหิน
อะไรวะหินแล้วไม่หินมันมาได้อะ
ยากเปล่าวะ
หินอีปลาเอาดี
เออมันมันทำไมมันไม่ฉีกออกอะ
ผมยังงง
เฮ้ยปลากระสูบขีดด้วย
ๆโอ้ย
อะไรวะเยอะปลามาตั้งนานยังไม่รู้เลยปลาหรืออะไร
ขึ้นนิดนึงเบรกขึ้นนิดนึง
เล่นไปเลยเล่นไปเลยไม่ต้องคงไม่ต้องขึ้นเอาไว้อย่างนั้นน่ะหวานหวานอยู่นั่นแหละ เออหวานไปเลยคุมไปเลย คุมเกมเลยนะเวนนะเวนคุมเกมไปแล้วแล้ว ไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบยังไม่มืด
กูตาย เดี๋ยวนี้
นวินปิดนิดนึง
ใหญ่ไม่ใหญ่
ปิดนิดนึงเผื่อนั่นเออพอแล้วเพื่อเดี๋ยวมันลากลงหินขาดความหมายผมกลัวมัน
ยกขึ้นเดี๋ยวมัน สั่น
ปั๊มมันงัดมันขึ้นเลยอย่า
ตามขึ้นให้มันไปนะ
ผมบอกแล้วถูกที่มันกินเองอ่ะ
ง่ายก็พงมันกว่า
เฮ้ยเฮ้ยเออนวิน
ได้
อย่าเพิ่งดีใจเดี๋ยวมันจะขาดแล้ว อ้าวเฮียติดเลยวะ ใหญ่ผมไม่ใหญ่มันจะไปขนาดนั้นเลยดูดิ ดูดิครับเปลี่ยนตัวแล้วอ่ะแต่ได้ขึ้นหรือเปล่าไม่รู้อิด เอาไม้ตีหัวเราไม่พายตีหัวมัน ปล่อยแล้วไม่ต้อง เลี้ยงมาเรื่อยๆเลยไม่ต้องรีบ มันไม่มันไม่เคี้ยวมันไม่กัดสายช็อคเหมือนปลากระพงหรอก ขึ้นเหรอวะเสียง เป็นไงไม่ยอม เอาไว้ เอาไว้
หนีแป๊บนึงนะ
มีแต่คนโดนว่ะ
โอ้พี่บาทกันเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ได้ได้ได้เล่นเลยเล่นเลยเดี๋ยวมันย้าย
เอ้ยโอ้ยหมอกูโดนอีกแล้ว
อย่าอัดมาสวนกันนะพันกันชิบหายเลยนะ
อะไรอ่ะถ้ามันหมอแม่งน็อกปลาไวว่ะ
เดี๋ยวมันจะสวนกันนะนะวินนะมันจะสวนกันนะ
ไม่สนเอาขึ้นมาอย่าเลี้ยงมากเดี๋ยวไม่หนีบไม่ทันเดี๋ยวของหมอหลุดอีก โหแม่งกัดสามตัวแล้วอ่ะ โหยของนวินแม่งเข้ารูดัง ของหมอแม่งอม
ว้าว
กินอะไรอะครับนะ เบิร์นหมดเลย ถ่ายรูปไว้ถ่ายรูปไว้
ทำไงอ่ะ
ปลดแล้วจับปลดแล้วจับไปครับ
นวิน
ปลดแล้วครับ
นวินไอตัวเกล็ดใสใช่ไหม ฮนวิน
หมอได้เปล่า
พี่หมอแป๊บนึงนะ
หมอได้เปล่า
พี่หมออย่าเพิ่งนะ
พี่หมอไม่ต้องรีบ <laughs> ผมบอกพี่หมอคนเดียวเลยตอนนี้เพราะนวินมันขึ้นเรือแล้ว
เยอะไปโอเคจบ
เฮ้ยไม่ใช่หมอไม่ใช่กับกูอีกเหรอวะ ไม่ใช่หมอไม่ใช่กับผมอีกเหรอวะ
ว่า
โอ้เล็กกว่าเล็กกว่าเล็กกว่า
เฮ้ย ถ่ายรูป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 
สายกูไปอยู่ไหน
เขาถ่ายเขาถ่ายจะหาแต้มต่อไปแล้วเมื่อกี้แม่งหลุดอยู่แขนอยู่
อ้าวอ้าวป๋าถ่ายรูปให้หน่อยป๋า
เฮ้ยมีมีคนไม่ได้ปลาอยู่ไง
พระเจ้า
ผมขอโทษ
ขอบคุณพระเจ้า
<laughs> มันรอดไหมมันรอด
มันมีเสียงแล้วมันรอด
มันรอดมันรอดมันรอด นะครับเขากดดันนาที
มาพี่กุล
นาทีบาปแม่งเอ้ยน้องวินอุตส่าห์เอาขึ้นมาได้แล้วนะ หมอแม่งเสือกกินหมออีกตัวนึงปลาแม่งเลว
เอาดิ แล้วจะถือยังไงเดี๋ยวมันรุด
ปลาแม่งเลวอ่ะ
มาเป็นฝูง
ผมบอกเลย สำหรับผมหลุดคือช่าง
ดูปั๊มปลามา
แม่งปลาปลาตัวโลแม่งปั๊มลอยมาแม่ง ปั๊มมากระเด็นกระดอนเลยอะ
ตายอ่ะ เดี๋ยวเราเอามือเก็บก่อนเก็บมือหน่อยถือ gripper ยกขึ้นมา
เมื่อเช้าเมื่อเช้ากัดสาม
มือ อย่างนิ้วโผล่มาจับ
เย็นมาก็กัดสาม
ไม่ไม่จับแค่นิดเดียวนิ้วล่างโอเคแค่นั้นแหละ ไอ้อีหลบหน่อยครับหลบนาวินนั่งหน่อยครับนั่งหน่อยครับให้นาวินเขารอหน่อยครับ โอเค ทำหน้าหล่อๆครับผม
ไม่ต้องทำหรอกอยู่แล้วนะวินบอกไง <laughs> กูเนี่ยคนโดนคนแรกแล้วก็แมงหลุดเนี่ยไอ้ซาด
หมุนหมุน
อย่าระวังห่างเลยแต่สายมองไม่เห็น
เดี๋ยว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 ไปทางไหน
อยู่นี่เหรออ๋อช่างแม่ง นายอิทโดนอีกแล้วครับนายอิท สลายป่ะนายอิท
เบรกเรือไปก่อน
นายอิทสลายป่ะครับ นี่ปลานายอิท
ผมดูนะ จะหลุดนะดูนะ
ขึ้นมาขึ้นมา
สรุปแล้วมีกูหลุดคนเดียวเลยรอบเย็นเนี่ย
ขึ้นมาให้หมด
กูเลวอยู่คนเดียว
ขึ้นมา
จะหมดแสงแล้ว
เดี๋ยวไปไหน
เร็วๆกูจะเอามั่งยังไม่ได้ช็อตตอนเย็นเลยมันจะช็อตหลุดเนี่ย เฮ้ยมันขึ้น
ป๋าอย่าเล่น
มันขึ้นอยู่นู่นนี่ว่ะดีก่อนมันขึ้นแล้ว เผื่อ
เมื่อกี้อยู่ตรงนี้ทั้งวันก็รวยแล้วเนาะ
เผื่อฟุก
ใจเย็นนะ
ไม่ครับมันเป็นช่วงเวลาหมอ
ผมว่าพังเหมือนเดิมอุ้ยพี่อีทมุดเรือว่ะ
ไม่มุด
อู้หูคันใหม่เอาคลิปไหมเอาคลิปไหม
คลิปอัดอยู่แต่ไม่รู้มีเมมให้มันความจำให้มันใส่หรือเปล่าหมุนมาเป็น ไอ้นี่เลย
เดี๋ยวเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ
สรุปแล้วนะครับ
อย่าเพิ่งนะ
รอดทุกคนนะครับรอบเย็นสี่ตัว
ผมยังไงได้วะ ยังไงได้อะอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
รอบเย็นกัดสี่ตัวครับไอ้เฮียป่องแม่งหลุดคนเดียวเลย
เราเช้าแล้วครับผมก็เหงาเหมือนกัน
เฮ้ยกูบอกแล้วไม่ต้องมากลับเลยกูก็รอดแล้ว แต่เมื่อกี้กูกลับระวังมือนะวิน ถ้ากลับเลยเมื่อกี้นะกูก็ได้นาทีนั่นแล้ว ได้บี้คนขยี้คนเล่นแล้วเมื่อกี้เนี่ย
ได้รูปได้รูป
ไหนครับเว้ย
อะไรเนี่ยกัดอะไรเนี่ย
โอ้ยอะไรเนี่ย
กัดอะไรเนี่ย
เอ้ยเพิ่ง
เต็มไปหมดเลยเนี่ยโอ้ยกูตอง
อ๋อนะครับ
กัดอะไรเนี่ย
กัดเบิร์นนะครับ
เบอร์นะ
โอเคแม่งรออีกแล้วนะอีสองตัว เออไอ้ที่อีทแม่งนะอีตัวที่สามแล้วนี่หว่า ทำไมน้ำหมาจังวะ
หมานหมานหมาน
นอนหนูตกไปฝา
รอทุกคนนะจะเว้นกูนะรอบเย็นเนี่ยรู้สึกเนี่ย
ไปไหนแล้ววะ
อยู่นี่ อ่ะ เอาครับตีเลยเดี๋ยวผมพายเรือให้ตีโหผม
อ้าว ไม่ได้
เดี๋ยวผมพายให้ตีผมยังไงผมปลาแชมป์มันอยู่กับผมอยู่แล้วไงวันนี้ โอ้ยปลาจะจะไปพายเดี๋ยวก็ให้แม่งเดี๋ยวก็ให้แม่งพายเรือเลยเดี๋ยวก่อน เอาไม่ต้องละตกเลยครับ
นวินครับ
ผมเห็นพวกน้าๆได้ปลาไม่แห้งผมก็ดีใจแล้ว
ดีใช่ไหม
อืมดีครับดี ใช่ครับ ไม่รู้ว่ารังมันอยู่ข้างล่างหรือปลามันหากินก่อนเข้ารังก็แค่นั้นเนี่ย แต่เพราะแต่ว่าเพราะตอนเช้าเราไม่ได้มาเช้าจ๋าไงเรามาสายแล้วแต่มันยังกินอยู่ก็เลยไม่รู้ว่า มันรังมันอยู่นี่หรือว่ามันว่ายวนหา อาหารอย่างเดียว แต่พอมาตอนเย็นมันยังมีอีกก็แสดงว่ารังมันต้องอยู่แถวนี้แหละ เนี่ยที่ผมบอกไอ้เหี้ยกอต้นไม้ต้นนี้มันเป็นที่ที่ปลาน่าอยู่สุดละ
นั่นกูว่า
เฮ้ยน้องวินโดนอีกแล้ว
ว่าแล้วไงกูว่าแล้ว
เฮ้ยหลุดหลุดเหรอ
แม่งเลย
หลุดดังปืดเลยแม่งเหยื่อใสก็กินนะครับมืดๆแบบนี้
อุ้ยขาด
ขาดเหรอ ขาด
โอ้จบเกม
โดนเลยวะ มีอะไรให้มัน
ขาดสายค้ำสายค้ำ
ไม่มีอะไรให้เขา
รู้เลยใช่ไหม
ไม่รู้
กูตายกัน
ตรงนั้นหลุมไหนวะอีทอีทหลุมไหนวะ
บอกว่ายาย เนี่ยตรงเนี้ยก็ตรงนี้
ที่มันขึ้นนะนะ
แหละใช่
อุ้ย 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 อ้าวกูขาดด้วยเลย
เอา เอา
อะไรวะนวิน สายแม่งช้ำที่เดียวกันปะวะ อะไรวะเอาเอาไป เอาไปค่าค่าซื้อ ค่าซื้อปลา อะไรยังจะทุบอีกเหรอ
ไม่เหมือนเลย
ชั่วโมงนี้ผมพูดได้คำเดียวนะนาวิน ไม่ต้องต่อช็อคผูกกิฟแล้วก็ ตีเลย ไม่ขาด
โอ้ย
ไอ้ที่มันหลุดได้ไงกูงงนี้แหละตอนเนี้ย
ขอโทษครับขอโทษครับ
สาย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 
จะว่าสายช้ำไอ้เหี้ยแล้วกูเยอะปลาเมื่อกี้มันมาไม่ขาดวะ
เกี่ยวกันใช่ไหม ยับไหม
โอเคครับงั้นก็ปิดคลิปเท่านี้นะครับ
เดี๋ยวดิ
ปิดแล้วแบตมันเมมูเต็มแล้วแบตก็หมด เดี๋ยวไม่ได้ปิดคลิปปลาก็ได้ นอิทขีดสามนะครับผมได้ขีดสองแล้วที่เหลือนวินขีดหนึ่งนะครับน้ำหมอขีดหนึ่ง แบบประมาณนี้นะครับสำหรับวันนี้กับคลิปสนุกสนุก เกือบได้ขยี้คนแล้วแต่แม่งเสียงมันรอดนาทีบาป โอเคครับผมไว้เจอกันใหม่ทริปหน้าครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ เดี๋ยวผมตกต่อก่อนเหยื่อเหลือตัวสุดท้ายแล้ว ปลารวมเดี๋ยวไปดู ที่บ้านครับ
เขาก็ว่าอีกอะ